สบายดีพบพอกับบ่าวไส้คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวไส้สิมาถามบ่าวน็อตหรือว่าหมู่บ่าวน็อตเองเนาะว่ารถฝั่งลาวนี่รถไทยนี่ราคาอยู่พี่มีความแตกต่างบ่กับอยู่ไทยพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาถามบ่าวน็อตและหมู่เพิ่นเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดี
สวัสดี
อยากถามเนาะบ่าวไส้บ่ฮู้ว่ารถในลาวนี่แพงบ่บ่าวน็อตรถยี่ห้อหยังนี่
ฮะ
ของไทยของจีน
ของไทยติ
ของไทยบ่
เรียบร้อยสิบไอ้แม่นบ่
แมน เรียบร้อยสิบไอ้
โอ้โหพี่น้องเว็บร้อยสิบเอาแต่ในราคาอยู่ลาวนี่เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาท
อ่า
มีหนังสือบ่
ซื้อสด
นี่
มีครบ
มีครบ
ป๊าดที่พี่น้องเพิ่นว่าเจ็ดหมื่นบาท นี่คือรถมาจากไทยเนาะ
แมน
แม่นนี่คือรถประเทศไทยพี่น้องเนาะนี่ในสองคันนี่ปี
ปีสองพัน
เศร้าสองบ่
สองกับสาม
เศร้าสองกับเศร้าสามสองคันพี่น้อง
ตัวนี้เป็นสามเลย
ในรา ในราคาเจ็ดหมื่นบาทคือกันเนาะนี่เจ็ดหมื่นหมื่นบาทพี่น้องนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังล่างเนาะตอนนี้เพิ่นมีโอกาสได้ล่างรถเนาะตอนนี้น้ำท่วมบ้านเบาไส้ก็ได้นี่
ทำความสะอาด น้ำกระท่วมที่
เนอะน้ำก็ท่วม แต่เป็นหยังอยู่ลาวเขาคือแพงวะ
ฮะ
มัน
มันอาจจะเป็นกับ
ภาษีสูง
ขนส่งบ่ภาษีบ่
ภาษีบ่
ภาษีขนส่งนี่แหละ
โอ้
แพง
ก็ก็แพงเติบได้กับไทยไทยนี่อยู่ไทยจักหมื่นกะวะ
อยู่ไทยประมาณสี่หมื่นป้ายบ่สี่หมื่นห้าหรือว่าห้า
ห้าหมื่นข้อยเห็นเขาเจ้าซื้ออยู่ไทยห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นสอง
อ๋อ
แต่อยู่ลาวบ่ได้เจ็ดหมื่นบาทป้าโตพี่น้องเนาะ
ถือว่าแพงนะ
ถือว่าแพงขนาดรถในลาวยังคือแพงเด้
แม่นบ่
คันว่าเฮาบ่มีเงินนี่ซื้อบ่ได้เด้เนาะ
โอ้บ่ได้ดอก
เจ็ดหมื่นบาทมันเป็น
เจ็ดหมื่นบาท
ขี้ปูขี้ปลาเนาะ
โอ้
บ่แม่นเจ็ดหมื่นกีบได้เจ็ดหมื่นบาทในราคาที่ลาวพี่น้อง มันมีความแตกต่างแท้อยู่ประเทศไทยเนาะ
อืม
นี่คือเว็บเว็บหยังไงเว็บไอบ่
เฮ้ยไหม
อ่าไม่
ร้อยสิบไอบ่
แมน
โอ้โหนี่พี่น้องนี่ในปีสองพันยี่สิบสองเนาะคันสีน้ำเงินนี่ปีสองพันยี่สิบสามเนาะแต่มีความแตกต่างกันบ่ในราคาปีต่อปีเนี่ยแต่ในราคานี่ปกติกันเนาะบ่มี
สาม
ธรรมดาธรรมดาอะไรอยู่แล้ว
ทำ ตัวนี้สิแพงกว่าบ่
แมนเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปนี่ราคาจะได้เจ็ดหมื่นนิด
เจ็ดหมื่นนิด
เจ็ดหมื่นกว่าแล้ว
ๆเจ็ดหมื่นกว่าอีกนี่คือตัวท็อปบ่นี่ป้าโตคือคักแท้พี่น้องเนาะบัดนี่พี่น้องไอ้เบิ่งนี่นี่เพิ่นกำลังล่างนี่คือว่าเจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
มันเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย
เจ็ดหมื่นห้าพี่น้องนี่ป้าโตเจ็ดหมื่นห้าว่ามันสิได้บ่บ่นอนเฮานี่ฮะ
โอ้บ่มีปัญญาแล้ว
เจ้าได้แล้วบ่บ่นอนรถเจ้าน่ะ
ยังยังบ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้มีแต่เว็บลอยนะ
เรียบร้อยธรรมดานี่ป้าจะเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้รถแบบนี้
บ่มีแล้ว
ห่วยต้องมีแหมห่วยเฮาต้องมีสักวัน
มีสัก
ต้องมีสักวันยังวะ
มีสักวันครับ
เออคันบ่มีสักวันนะก็รอสัตว์นะ โอ้
โอ้เพื่อนว่าคือว่าเพื่อนทุ่มเทนี่เนาะหาเงิน
ทุ่มเทได้นี่
หาเงินเก่งเนาะ
หาเงินเก่งในวัยรุ่นในพี่น้องเนาะในบ้านบ่ไซนี่คือวัยรุ่นคือมาแต่งงานแล้วบ่
ยังยัง
ยังพี่น้องเพิ่นว่าคือ ยังบ่ได้แต่งงานถือว่ารถในชีวิตของเพิ่นคือคันแรกแม่นบ่นี่ คันแรกเนาะ อันนั้นเด้แต่คันสีแดงกันบ่ทันแต่งงานบ่
คันแรกสุดยังบ่ทันมีเมีย
โอ้นี่คือวัยรุ่น
แม่น
โอ้โหวัยรุ่น ห้าจี <laughs> พี่น้องนี่เบิ่งเอานี่คือรถอยู่ลาวกันนี่มีความแตกต่างคือว่า
รถไทย
ความภาษีของมันนี่บ่แพงพี่น้องเนาะนี่ในราคา เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่คือว่าตัวท็อปเพิ่นว่าตัวท็อปนี่ให้เบิ่งจังไดบ่าว ให้เบิ่ง
เบิ่งในล้ออันที่ล้อแม็ก
ล้อแม็กบ่
แม่นเป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
โอ้นี่คือตัวท็อปบ่
แม่น
เออแม่นอีหลีพี่น้องนี่สติกเกอร์ก็
เฮาก็บ่ เฮาก็บ่เซียนเรื่องรถ
นี่ในแม่นบ่นี่สติกเกอร์บ่คือกันแต่ว่ารถยี่ห้อเดียวกัน
มันเป็นตามปี
ต่างแต่ว่าปียี่สิบสองกับยี่สิบสาม
แม่น
ท้ายปีหัวปีเนาะ
แม่น
เบิ่งแน่พี่น้อง ในราคาตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน สีแดง เจ็ดหมื่น บาทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ่ใส่กำลังหูเนาะ บ่ใส่ก็บ่
หัวเซาสองกับเซาสามมันแตกต่างกันอะไรวะ
นั่นแหละยังฮู้ว่าตัวท็อปตัวนั้นก็มีล้อแม็กคือกันบ่หมด
มันเป็นอยู่สติ๊กเกอร์นะครับที่ ก็ตามนะ
โอ้สติกเกอร์นั่นนี่บ่
โอ้
แม่น
นี่นี่
สติ๊กเกอร์
เอาสมมุติว่าเฮาซื้อมาติดบ่ได้บ่เฮาสิตัวขายจังซี่
พวกขายก็บ่ได้
บ่ได้บ่
ครับ
เออนี่แม่นแม่นแม่นนี่
แม่น
เอ
คันสองพันสองนะเอาไปเปิดเบาะเบิ่งก็ได้มันสิมีเลข
อ โอ้รหัสมันอยู่หั่น
แม่น
โอ้โหบาร์โค้ดมันก็มีเนาะ
แม่น
ตัวบ่ได้
ตัวบ่ได้
โอ้นี่คือว่าตัวบ่ได้เพิ่นว่า เออตัว ถือว่าโอเคพี่น้องราคาอยู่ลาวนี่ถือว่าสูงสุดเนาะบ่หมดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สมมุติว่าเจ้านี่ คิดว่า กันซื้อรถเนี่ยเจ้าสิซื้อรุ่นนี้บ่คือรุ่นใดของไทยนี่
ของไทยอันนี้โดยเฉพาะมักส่วนโตนี่
คือสิ
ร้อยเศร้าห้า
ร้อยยี่สิบห้า
แม่น
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เอาเจ้าคือบ่ซื้อของจีนเขามันถูกนะ
โอ้เห็นนั่นแหล้วคือว่าที่ผ่านมาแหละ
ฮะ เจ้าคือบ่ซื้อเอามันถูกได้ของจีนก็แบบเดียวกันนี่ของจีนน่ะ เนาะ
ไปรุ่นลาวเขาบ่มักเนาะเนาะ
เอาบ่มักจังได๋ของจีนมันถูกของจีนราคาเท่าใด
ถือ ถือถือมันก็แม่นอยู่แต่ว่าเรื่องเรื่องการซ่อม
โอ้การซ่อมบ่
มันซ่อมมันมันเพ่ไว้
เท่ไว้ กับการเรื่อง
แต่หม้อนี่มันค้ำมวนพอนี่หม้อนี่
กับการการที่สบายมันต่างของจีนหลายเนาะ
เออ เออ แม่นบ่
แม่น อันของจีนแหละสตรีบ่นิ่มเลยทางแบบคือทางแบบพวกบ้านเฮาเนี่ย
ทางลูกลังเนาะ
อ่า
คิดว่าออกมาใหม่ๆก็สินิ่มอยู่มั้ง มันคนละแบบบ่
คือคือเลย
บ่คือบ่
แม่น
เป็นเส้นเลยเนาะ มันเขย่าที่
มันก็ยาว
รถรถจีนมันมันขี่มวน
กับ กับเว้าคำเขาเว้าแล้วเว้าเรื่องการอยู่เฮิงเนาะ
มันขี่ม่วน
โอ้
แม่น
ความทนทาน
แม่นความรุนแรง
คุณภาพ
แม่น
ก็คือของจีนเนี่ยเฮาเฮาคิดอยู่บ่ในสมองว่าอยากซื้อมีอยู่บ่ บ่มีเลย
ก็ได้เอาของไทยเลย
โอ้คันบอกหมู่ก็คือว่าใส่ซื้อของไทยไปเลย
แม่น
อย่าซื้อซักของจีนบ่
อ่า สาวสาวคนหน่อยอ๋ออ๋อเอาเลย
คันในรถรถนี่เอาผู้สาวซ้อนได้เลยบ่
โอ้ย
ว้าย
ป๊าดโธ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ใส่ก็ <laughs> เดี๋ยวบ่ใส่กับบ่หมดสิไป
สบาย สาวลาวสาวลาวเข้ามา
หาซื้อแล้ว <laughs> ซื้อของจีน
หาชื่อ
<laughs> สิได้ผู้สาวได้สำน้อยเพิ่นว่า
ว่าได้ผู้สาวน้ำหมู
เออ บ่ใส่ก็สิได้ผู้สาวสำน้อยแล้วก็จะว่าเนาะวัยรุ่นเพิ่นบอกว่าอยู่นี่เนาะได้ได้สาวสำน้อยแล้วก็ได้ขี่รถรุ่นนี้ผู้สาวอ้อๆนี่ขึ้นตามหลังเลยพี่น้องเนาะ
เข้ามา
นี่พี่น้องเนาะคือรถในราคาอยู่ลาว เจ็ดหมื่นห้าพัน เงินไทยพี่น้องถ้าเป็นเงินลาวตกราคาเท่าไหร่นี่
โอ้
หลายอยู่
ฮอดบ่สิบล้าน
ว้าว
กว่า
กว่าบ่
มันก็กว่าแล้วสิบล้าน
เท่าไหร่ซะ
มันบ่
อะไรที่มือตกเก้าสามสิบห้า
ประมาณ
บ่ โอ้ไปใส่เนาะใส่หม่องบ่
อืม
โอ้โห
ประมาณสี่สิบล้านไปดิ
เออประมาณนั้นนะ
ปะ
สี่สิบล้านไปแล้วสี่สิบปลายล้าน
ได้ ได้ประมาณนั้นแหละ
ปะตัว
ประมาณสามหมื่น สามไปล้านเนี่ย
เออเออซับไปล้านบ่บ่
อ่า
เออ คือแพงแท้
กว่าที่สาวปลายล้าน
เอา
ว้า
เงินเฮาคือแพงเป็นล้านเป็นหยัง มันเงินเขาเจ้าคือว่าเจ็ดแปดหมื่นเนาะเป็นเงินประเทศเขาเจ้านะ เงินแห้งเลยเนาะ
เงินมันเฟ้อ
จักเพ้อบ่เพ้อแล้ว ถามมาเงินล้านประเทศไทยน่ะบ่เคยเห็น
เออ
กับเงินล้านบ้านเฮานี่
เห็นตลอด
เห็นตลอด <laughs> โอ้ยจักเย็นจังใดดีเนาะ อลีใด โอ้พี่น้องเนาะ
คนลาวนี่คนลาวคนรวยคนลาว
เอาขอเขาถามมาซุมเจ้านี่กันว่าใช้รถของไทยเนี่ยมีความมั่นใจบ่
มันใจมันใจ
มั่นใจเกินร้อยเลยบ่ พูดถึงถ้าให้ ไปเปลี่ยนกับรถจีนได้สองคันเนี่ยจะเปลี่ยนบ่
บ่
บ่เปลี่ยน
เรียน
เป็นหยังคือบ่เปลี่ยน
แต่ว่าหมอนี่ใส่ดีกว่า
เอ่อ ความ
ใส่ดีกว่า
ความทนทาน
อยู่ตรงนี้จำนวน
เออพี่น้อง
ทานประหยัดน้ำมัน
มัน
ประหยัดน้ำมันอีก
แม่
ความแห้งความหยังก็มีบ่
แม่
แม่
ปอพวกโซกพวกหยังก็ดีบ่เนาะ
เบิ่งดูช่วงยังเอี่ยม
เออ นี่นะข่อยก็ยังงงว่ารถตัวท็อปแตกต่างกันอะไรในราคาหาหกพันบาทเนาะ
แต่ว่าของธรรมดาชีว่าประเภทของจีนนี่ซึมมันแล้วแหละนี่
โอ้พี่น้องซุ่มไปแล้วพี่น้องเนาะ
ทรง
ว่าว่าทุกซึม
น้ำมันเครื่องมันซึมลงแล้ว
จับมันซึมมาเลย
อยู่จักนี่หากันเฮาขี่ครับ ของจีนของหยัง โอ้สตาร์ทมือปับๆเลยเนาะ
รุ่นรุ่นนี้สตาร์ทได้เนาะ บ่คือรุ่นก่อน
ก่อนนั้นมันจะขึ้นตามปีตัวท็อปนะ
อ๋อพี่น้องเนาะนี่คือ จากงุมลาวที่วัยรุ่นเพิ่นฮิตกันเนาะนี่คือรถประเทศไทยเว็บหยังนะเว็บไอบ่
ไปรถ
เว็บไอร้อยสิบคือตัวน้อยเนาะบ่แม่นตัวใหญ่กันตัวใหญ่เด้
ไป
ร้อย
ก็หาไอ้
ร้อยร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ก็หา
ร้อยยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนี่วัยรุ่นจากลาวความนิยมของไทยเพิ่นอยากใส่แต่ของไทยแม้อิหยังก็แล้วแต่เนาะอยากใส่แต่ของไทยถ้าของถือก็บ่ดีเนาะ ของจีนมานี่งามซื่อๆแม่นบ่
แม่น
แต่บ่ทนเนาะนี่คือปาก
เข้ามาเลยครับ
วัยรุ่นลาวเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่เนาะ
ครับ